โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบี ชาวพอยแบงค์ชาวลีซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยเขาจะมา cast เกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับทุกคนคือเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูตอนนี้นะครับทุกคนเขามีอัปเดตใหม่อัปเดตใหญ่นะครับทุกคนก็คือกิจกรรมวันฮาโลวีนนะครับทุกคนคือตอนนี้ผมอยู่หน้าเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูแล้วนะครับก็นี่นะครับทุกคนผมเนี่ยได้หาหมูฮาโลวีนทุกๆอย่างที่เขาลงกิจกรรมไว้นะครับซึ่งผมเห็นหมูตัวคือเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับไอหมูตัวเนี้ยไอหมูตัวเขียวๆเนี่ยน่ะคือมันเป็นคอยาวแล้วอะไรไม่รู้ยาวๆคือผมผมหมั่นไส้มันมากเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูภารกิจใหม่ๆก่อนนะครับคือและอย่างวันนี้ผมไม่ได้มาทำแค่ภารกิจนะครับทุกคนผมจะมาย้ำความแค้นของน้องสาวผมนะครับทุกคนก็เมื่อวานนะครับทุกคนผมเนี่ยได้แกล้งน้องสาวผมไปแล้วนะครับก็ถ้าใครยังไม่ดูคลิปเนี่ยก็ไปดูได้แล้ววันนี้เนี่ยคือดิวเนี่ยมันหาหมูครบทุกอย่างเลยนะครับและตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณตีสี่แล้วนะครับทุกคนผมก็จะไปไล่วางยาของดิวเนี่ยเดี๋ยวผมก่อนไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมาอธิบายนะครับเดี๋ยวผมไปวางยาดิวไว้ก่อนนะครับหมูเล่นไว้หนักมากนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาวางยาดิวไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามัน delay หนึ่งนาทีนะครับทุกคนอุ้ยมีหมูใหม่เยอะมากนะครับอุ้ยมีหมูใหม่อุ้ยมีมีหมูลิงด้วยผมยังไม่มีเลยเดี๋ยวผมวางยาไว้ก่อนไม่ให้อาหารละไร้สาระผมวางยาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่ฆ่าแล้วกันครับคือหนึ่งนาทีเนี่ยผมก็จะมาวางไว้ทีนึงเพราะว่าวางยาเนี่ยมันโหดกว่ามันโหดกว่าฆ่าหมูนะครับทุกคนอ่ะมาก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟังก่อนนะครับว่าตอนนี้เขามีภารกิจอ่ามีกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับก็คือกิจกรรมไอ้พวกเนี้ยคือเราต้องหาหมูที่มันสามารถผสมพันธุ์ได้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับทุกคนเออเดี๋ยวผมบอกก่อนถ้าใครอยากเป็นเพื่อนกับผมนะครับทุกคนสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้มาได้นะครับคือสมมติถ้าทุกคนแค่กดลิงก์ดาวน์โหลดจากใต้คลิปเนี้ยทุกคนก็จะเป็นเพื่อนผมแบบทันทีเลยนะครับสามารถแต่อย่าวางยากูนะกูขอร้องแหละกูเล่นเกมนี้ค่อนข้างจริงจังนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะกดให้อาหารก่อนนะครับมันมีกิจกรรมอ่าตัวไอตัวเขียวๆเนี่ยมันจะ drop เอาอันนี้มันไม่ drop ว่ะคือมันจะ drop อ่าเป็นตัวอักษรฮาโลวีนเนี่ยนะเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยเราก็จะได้หมูตัวนี้มานะครับเป็น ghost ghost ก่อยกองกอยแหละประมาณหมูผีกองกอยนะครับทุกคนแต่ว่าผมมามีครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมกดแรกก่อนนี่ได้มาแล้วนะครับทุกคนก็ได้หมูกองกอยมาแล้วเดี๋ยวผมให้อาหารก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวหมูกองกอยผมน่าจะโดนขโมยนะถ้าผมไม่ให้อาหารเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนมาเล่นกับผมนะครับก็สามารถดาวน์โหลดหรือว่าถ้าใครแบบอยากเล่นโดยไม่ได้เป็นเพื่อนกับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ใน App Store แล้วก็ Play Store นะครับทุกคนโอเคแล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่ด้วยนะครับเป็นกิจกรรมนี่อีเวนต์สำหรับกิจกรรมคืออัปเดตใหม่เนี่ยมันน่าเล่นมากๆนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมบันไดงูเดี๋ยวผมพาทุกคนมาเล่นบันไดงูก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นเลเวลหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมกดไปสอง สอง สี่ คือผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเอาจริงอะผมโคตรอยากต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 รงบล็อกอะไปนี่ตกบล็อกไม่ตกคือผมไปอ่านในกลุ่มมาเว้ยเขาบอกว่าถ้าตกตรงบล็อกเนี่ยได้ของเยอะมากๆนี่เห็นไหมยาเร่งโตระดับสูงสี่อันนะครับลงทุนแค่หมื่นเดียวนะ โอ้ยหกหก โอ้โหเลยบล็อกว่ะไป เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนก่อนไปแกล้งดิวนะเดี๋ยวผมเล่นนี้เสร็จผมจะไปแกล้งดิวแต่ที่ผมลองเล่นเนี่ยเพราะว่ามันมีขาดหมูฮาโลวีนหนึ่งอันเว้ยมันขาดหมูฮาโลวีนหนึ่งอันซึ่งมันอยู่เลเวลสามคือก็ค่อนข้างค่อนข้างหมดเยอะนะทุกคน หนึ่งสองสามโอเคไปได้หมูแกะอันนี้ก็จะเป็นหมูแกะนะครับที่มีกิจกรรมหมูแกะอีกด้วยนะครับหลายกิจกรรมมากนะครับ โอเค แล้วผมบอกเลยว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนเล่นเยอะมากนะครับเกมเนี้ย โอเคอุ้ยอันนี้ลงทุนน้อยอันนี้เราจะได้เป็นรางวัลเหรียญ E นะครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โหไม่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 ลงกล่องเลยว่ะ โอเคได้เนยห้าอันคือคุ้มมากผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ โอเคได้รางวัลเป็นสองร้อย สองร้อยเหรียญ E นะครับแต่ว่าอันนี้ใช้ E ทอยแล้วนะครับเนี่ยผมอยากได้มากไอหมูนี่นะครับไป ตามจริงอะผมก็ห้ามใจไว้อยู่นะครับตามจริงผมจะเติมตั้งแต่เขามาวันแรกคือมันมาเมื่อวานเมื่อวานซืนแต่ผมอยากทำคลิปด้วยไง ผมเลยต้องรอนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคหนึ่ง สอง โอเคหุยยิน X สี่อันคุ้มมากนะครับทุกคนไอไอกระดานงูเนี่ย เลขอย่างนะครับถ้าใครอยากเติมอุ้ยได้ โอเคยินไว้สองอันขออีกสองโอเค โอเคน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ห้าอันสองโอ้โหหนึ่งโอ้โหสี่ไปแล้ว โอเค เพชรสี่ร้อยเพชรนะครับทุกคนและอีกอย่างนะครับถ้าใครไม่อยากเติมในเกมสามารถไปเติมในเว็บได้คุ้มกว่าเยอะนะครับ โอเคได้มาแล้วนะครับก็คือหมู Iron Skill Iron Scout นะครับทุกคนก็ถือว่าเราได้มาแล้วเดี๋ยวผมให้รีบให้อาหารก่อน เอาเดี๋ยวผมไปซื้อหมูแกะมาด้วยเดี๋ยวผมไม่นี่ก่อนรับก่อน โอ้ฟาร์มหมูของคุณเต็มว่ะลบอะไรได้มั้งวะเนี่ยอ่ามีลบอะไรได้มั้งลบอะไรไม่ได้เลยว่ะเดี๋ยวผมไล่รับแล้วกันอ่าอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้รับรับก่อนได้รับสำเร็จแล้วก็ต้องรีบให้อาหารนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนขโมยนะ คือผมบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มนะภารกิจเนี่ยอันนี้น้ำยาศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ยิน X สองอันในหมูหมูหมูนี่วะผมอันนี้หมูแกะที่เราได้มานะครับอันนี้หมูกองกอยโอเครับ อันนี้หมูแกะ โอเคเอ้ยผมให้อาหารก่อนนะผมโดนขโมยนะครับ โอเคมีอะไรอีกอันนี้หมูแกะ อันนี้หมูแกะผมไปไล่ซื้อหมูแกะมานะทุกคน นี่หมูแกะคือเลขอย่างอ่ะถ้าใครไม่มีกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกิจกรรมหมูแกะนะครับทุกคนผมมีหมูแกะทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองรับมาอีกดิมีอีกปะเก้าตัวมาครับเดี๋ยวผมจะแลกกิจกรรมหมูแกะให้ทุกคนดูอ่าได้หมูแกะขนทองมาแล้วนะครับอันเนี้ยคือหมูแกะขนทองกูอยู่ไหนมานี่มานี่สิมาโชว์ตัวหน่อย คือหมูแกะขนทองเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบให้อาหารก่อนค่อนข้างแรนะครับ โอเคนี่นะครับก็คือหมูแกะขนทองเนี่ยถ้าเรามีทั้งหมดกี่ตัววะเดี๋ยวผมดูก่อนนะถ้าเรามีทั้งหมดสามตัวเนี่ยเราก็จะแลกหมูเกาะหมูแกะขนเพชรนะครับทุกคนอาจจะดูไม่ค่อยดีแหละหมูแกะเพชรละกันนะครับและหมูแกะเพชรเนี่ยเราสามารถไปแลกเป็นเพชรได้จริงๆนะครับทุกคนนี่ก็คือสมมติว่าเราขุนหมูแกะเพชรเนี่ยของเราให้น้ำหนัก สองพัน เนี่ยเราจะได้รับหนึ่งร้อยเพชรคือเยอะมากๆนะครับและ สี่พัน เนี่ยสองร้อยเพชรคือคือเอาจริงเล่นแบบฟรีได้เลยนะครับเกมนี้นะครับทุกคนโอเคแล้วก็อันต่อไปนะครับทุกคนผมก็จะพาทุกคนไปดูกระดานลิงจ่อนะครับนี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมบอกระบบ skin ก่อนอันนี้เป็น skin แบบดั้งเดิมนะครับทุกคนนี่ผมเปลี่ยนคือมันต้องไปซื้อใน shop นะคือสวยมากดูนี่เห็นไหมครับทุกคนคือ skin แบบดั้งเดิมเนี่ยสวยมากเอ้ยแล้วอีกอย่างเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวก่อนไปดูไอ้นั่นเดี๋ยวผมดูอ่าเป็น skin ตกแต่งฟาร์มเป็นอันนี้ก่อนนะครับเป็นกิจกรรมวันฮาโลวีนนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ทุกคนดูคือสวยมาก ผมชอบมากนะครับแต่ผมลองซื้อให้ทุกคนดูไงแต่ว่าไอ้ skin แบบดั้งเดิมผมอดใจไม่ไหวผมเลยซื้อไว้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับก็โคตรสวยอะแล้วก็มานี่กระดานลิงจ๋อเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาสุ่มไอ้ตัวลิงนี้คือเท่มากแล้วคือมัน drop ยีนวายเลยเว้ยไป เชื่อไหมเหมือนทุกเกม อันได้สองอันสุดท้ายเหมือนทุกเกมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราตัดสินใจมาสุ่มแล้วอะนะเราต้องการันตีว่ามันได้อันสุดท้ายจริงๆเฮ้ยอุ้ยตกใจโอเคสามร้อยเพชรไป เชื่อไหม สองอันสุดท้ายไม่สองอันสุดท้ายก็ หนึ่งอันสุดท้ายเนี่ยไอสองอันเนี้ยไอแลเนี่ย ไอแดงไอแดงกับทองเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เป็น skin นะครับรู้สึกน่าจะเป็น skin นะไอตัวเนี้ยแต่อันนี้เป็นหมูนะครับ เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นาน เหรียญนี้จะหมดโอ้โหไอเหี้ยกล้วยมาทำเหี้ยอะไร โอ้โห อ่ะมึงจะได้อะไรกูก่อนกูโอเคแต่อันเนี้ยถามว่าเราคุ้มไหมเราคุ้มนะเพราะว่าเราได้อันนี้ก่อนอันนี้นะครับเพราะอันต่อไป สองพัน อี ผมแนะนำไม่ต้องเปิดนะครับแต่ผมจะเปิดให้ดูนะฮะคือจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องไปไปเอา สองพัน อี เพื่อไอ้ skin เออเออนี่นะ นะเขาเป็นยานะครับแต่ผมจะสุ่มให้ทุกคนดูเฉยๆนะ เดี๋ยวผมเอาตัวไอ้นี่ลงมาก่อนอ่ามา มา โอเค นี่หุยเอฟเฟกต์โคตรเท่นะครับนี่เดี๋ยวผมจะใส่ skin ให้ดูนะครับอันนี้เป็นแฟชั่นนะนี่ใส่ใช้งานอันนี้ก็จะเป็นแบบมันขี่ยานตลอดเวลานะครับอ่ะอันนี้มันก็จะเห็นไหมครับทุกคนมันจะขี่ยานตลอดเวลาเลยมันเป็นแบบลิงจ๋อขี่กล้วยอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็เป็นระบบเปลี่ยน เอ็น พี ซี อันนี้ได้ด้วยผมน่าจะยังไม่ได้รับนะเดี๋ยวผมไปรับก่อนเหมือนไม่มีออนน่าจะเป็นตัวแมวนี่เห็นไหมครับมันจะเป็นแมวแบบเป็นกล้วยเห็นไหมมันเป็นกล้วยเลยนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตใหม่คือจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะก็มันมีพวกภารกิจด้วยนะครับแล้วก็เป็น skin หมูใหม่ๆด้วยนี่ skin หมูใหม่ๆนี่เป็น skin แบบ skin ใหม่เลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งผมแนะนำเลยอันนี้มันได้จำกัด ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งนะครับต้องเติมนะคือสมมติถ้าใครมาเล่นใหม่เนี่ยหรือว่ากลับมาเล่นเนี่ยต้องเติมนะแต่ว่าไปเติมในเว็บคุ้มกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยไปจัดการน้องสาวผมนะครับเพื่อให้มันนอนคือตอนนี้มันนอนอยู่ไงแล้วมันตื่นมามันเอาผมมันเอาผมยับแน่นะครับทุกคนมันด่าผมยับแน่ทั้งไอ้เปียกทั้งดิวเนี่ยมาเล่นเกมนี้หนักมากโอเคผมวางยาอีกรอบนึงวางยาหนักมากนะครับทุกคนค่ะ คือน้องสาวผมน่าจะเก็บยังไม่ครบนะเนี่ยโอ้ยไอหมูตัวนี้คือโหดมากหมูที่ลิงไอหมูที่ดิวมีอ่ะน่าจะเติมคือดิวอ่ะคือมันไปรับงานใน TikTok อะไรมามันก็มาลงเติมแต่เกมเนี่ย เติมไปสองสามหมื่นได้แล้วมั้ง ไอเปียกเหมือนกันนะครับไอเปียกไอหลังก็เล่นหมดนะครับทุกคนโอเค ฆ่าให้หมดนะครับฆ่าให้หมดฟาร์มนะครับผมเชื่อมั่นเลยว่าน้องสาวผมตื่นมามันโกรธผมยับนะคือมันโกรธยิ่งกว่าผมไปแกล้งมันในชีวิตจริงอีกอะเคยทุกคนเป็นปะสมมุติถ้าเราไปแกล้งน้องสาวในชีวิตจริงมันยังไม่เหมือนแบบเหมือนเราไปแฮกรหัสเกมหรือว่าน้องชายนะครับทุกคนผมแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะคือมัน ในเรื่องเกมเนี่ยไม่ได้เลยนะเหมือนไอ้เปียกเนี่ยไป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 ลบเกม จี ที เอ มันไม่ได้เลยอะไป ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะผมว่ามันน่าตื่นมามันน่าจะงอมแล้วนะ เพราะมันต้องใช้หลายเพชรเพื่อไปในการชุบชีวิตทั้งหมดนะครับทุกคนโอเคก็พอแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ถือว่าผมได้แกล้งน้องสาวผมแล้วไงจริงๆมันมีหลายคนที่เล่นนะพวกนนท์เขาก็เล่นนะครับเดี๋ยวผมไปดูฟาร์มเอ้ยเดี๋ยวผมก่อนนี่เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนไอ้นี่โหดเดี๋ยวผมลืมนี่แรงโตเอ้ยใส่ skin ให้น้องด้วยนี่ใส่ skin ให้น้องด้วย ใช้งานไป มันก็จะเป็นแบบอยู่ไหนวะนี่มันจะเป็นหัวหัวหัวไฟตลอดเวลาเลยนี่นี่เห็นไหมทุกคน ลองมันหันหน้ามาดิ หันหน้ามาดิ มึงจะหันหลังทำไมวะนี่ทุกคนมันก็จะเป็นแบบ Ghost Rider นะครับทุกคนโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ใต้คลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ